สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft ซึ่ง เป็น สิบห้าจุดหก นะครับ ไม่มี ไม่มีลงมอสนะ โหลดมาเอง เป็นแบบเหมือน win สิบ ของจะเป็นแบบนี้หมด ในหีบเราก็สาม สามารถคราฟของเป็นอะไรได้ อย่างเช่นอย่างนี้ ก็ไถเลย มันแก้ไม่ได้แก้ไขบักอะไร แต่นี่ เราสามารถลากมาสวมเกาะได้ สวมได้ง่ายเลย แค่เลื่อนมาใส่กัน เหมือนมีสิบ นี่ ใส่ชุดแล้วเป็นแบบนี้ อืม ส่วนเอาชีวิตรอด เป็นแบบนี้ พวกเซฟพวกอะไรจะไปอยู่ข้างล่างหมด นี่ ส่วนกล่องก็จะเป็นแบบนี้ นี่ กล่องครับ เหมือนในคอม แต่เตาเผากับอย่างอื่นล่ะ จะเป็นไง ก็เหมือนในคอมหมด อืม นี่ อ่า นี่เหมือนกัน ส่วนปุ่มก็จะหายไป แล้วถ้าเราจะบังคับก็ต้องใช้ความทรงจำล้วนๆ ผมปุ่มมันจะหายไป วิธีที่เรา ทำทำให้เราควบคุมง่ายเลย คือปรับปรับ Atom Size เนี่ย เป็นสุดสุดเลย ส่วน ตอนแรกมันจะเป็น แบบนี้ เนี่ย อย่างเช่นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามัน เป็น ทำยังไงให้มันหาย เนี่ยก็ปรับมาแบบนี้ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ให้เราปรับปรับไปให้สุดแบบนี้ครับ มันถึงจะกลับเป็นเหมือนเดิม ก็มีแค่นี้ครับ แล้ววันนี้เราต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ คลิปดีมคลิปดีไหมอ่ะ